สวัสดีค่ะน้องๆ ก่อนอื่นพี่ต้องขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ พี่ชื่อพี่มิมค่ะ น้องๆ เคยสงสัยไหมคะว่าภูเขาไฟนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ
ภูเขาไฟ คือภูเขาที่สามารถพ่นสารละลายความร้อน เถ้าถ่าน ตลอดจนเศษหินจากภายใต้เปลือกโลกสู่พื้นผิวโลกได้ การระเบิดของภูเขาไฟ เป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของแผ่นเปลือกโลก กระบวนการเกิดของภูเขาไฟ เกิดจากการที่บริเวณนั้นมีการสะสมความร้อน แก๊ส ไอน้ำ และฝุ่นผงภายใต้เปลือกโลก ซึ่งก่อให้เกิดความดันและความร้อนสูง ทำให้หินหนืดที่เรียกว่าแมกมาบริเวณใต้แผ่นเปลือกโลกหลอมเหลว เมื่อถึงจุดหนึ่งมันจะระเบิดออกมาตามรอยแยกหรือช่องของแผ่นเปลือกโลก หินหนืดที่หลอมละลายออกมาตามรอยแยกของแผ่นเปลือกโลก เราจะเรียกว่า ลาวา
หลังจากที่น้องๆ ได้รับความรู้เรื่องภูเขาไฟมาพอสมควรแล้วนะคะ พี่ยังมีกิจกรรมสนุกๆ อีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือการทดลองภูเขาไฟระเบิด ซึ่งจะทำให้น้องๆ ได้เข้าใจหลักการระเบิดของภูเขาไฟได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ตามมาเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ในการทดลองกันดีกว่าค่ะ
1. น้ำยาล้างจาน 2. ผงฟู 3. ดินน้ำมัน 4. ถาดพลาสติก 5. น้ำส้มสายชู 6. สีผสมอาหาร
เรามาเริ่มทำการทดลองไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราต้องนำดินน้ำมันมาปั้นเป็นรูปภูเขาไฟ จากนั้นนะคะเราจะเทน้ำยาล้างจาน เทไปปริมาณ 50 มิลลิลิตรนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเติมสีผสมอาหารสีแดงค่ะ เพื่อให้มันดูเหมือนสีของลาวานะคะ จากนั้นนะคะเราจะเติมผงฟูค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะเติมน้ำส้มสายชู เห็นไหมคะว่ามันก็จะเหมือนรูปแบบของลาวา ที่กำลังปะทุออกมาจากภูเขาไฟ นี่ก็เป็นการทดลองสนุกๆที่พี่นำมาฝากน้องๆในวันนี้นะคะ เป็นการทดลองที่ง่าย อุปกรณ์หาได้ทั่วไป ไม่เป็นอันตราย และน้องๆสามารถทำการทดลองได้ด้วยตนเองนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาสนุกแล้วสิ พี่ก็หวังว่าน้องๆจะเข้าใจในเรื่องภูเขาไฟระเบิดกันแล้วนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย